ก่อนอื่นก็ ก่อนอื่นก็ขอกราบเรียนคณะกรรมการและก็คุณครูที่เคารพนะคะ สวัสดีน้องๆ และก็เพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันเป็นตัวสองคนนะคะ เป็นตัวแทนของโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่ค่ะ ดิฉันนางสาวมณีรัตน์ขจิเพชรจรัสค่ะ และก็นางสาววัฒนาพรกวินสกุลพลายค่ะ และคุณครูที่ปรึกษาคือครูเอื้องพายสุพินิจค่ะ ค่ะสำหรับการแนวคิดที่พวกหนูจะมาทำแล้วก็มีผลผลิตใหม่นะคะ ก็คือแยมลูกพลับค่ะ หลักการและเหตุผลที่จะทำแยมลูกพลับก็คือของทุกๆปีในเดือนสิงหาคมนะคะ จะมีผลผลิตลูกพลับของท้องท้องถิ่นของของพ่อหนูนะคะ ถ้าจะของทุกๆปีลูกพลับจะมีราคาสูง แต่ปีนี้นะคะ ลูกพลับมีราคาต่ำทำให้ได้ราคาต่ำค่ะทำให้ลูกพลับเน่าเสียหายเยอะค่ะพวกหนูก็เลยมีความคิดที่จะนำลูกพลับนี่นะคะ มาเป็นแยมลูกพลับ ซึ่งจะเป็นผลเป็นผลผลิตที่น่าจะได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคมากขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับจุดประสงค์นะคะ หนึ่งก็เพื่อเพิ่มมูลค่าของลูกพลับขึ้นค่ะ สองเพื่อลดการสูญเสียของผลผลิตลูกพลับนะคะ ที่ล้นตลาดค่ะ สามสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะมี หนึ่ง ถ้วยตวง สอง ช้อนชา สาม ช้อนโต๊ะ สี่ เตาแก๊ส ห้า หม้อ หก เครื่องปั่นไฟฟ้า เจ็ด ทัพพี แปด ขวดปากกว้าง เก้า ภาชนะบรรจุรูปทรงคล้ายหลอดยาสีฟัน ซึ่งพวกหนูคิดว่าน่าจะใช้เป็นบรรจุภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ ค่ะสำหรับส่วนผสมนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ลูกพลับ สี่ ถ้วยตวง สอง น้ำตาลทราย สี่จุดห้า ถ้วยตวง ค่ะ แล้วก็ สาม เกลือป่น สาม ช้อนชา สี่ เจลโล่ สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะสำหรับวิธีทำนะคะ ก็คือเติมน้ำสะอาด สอง ถ้วยตวงลงในลูกพลับที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็นำไปปั่นในเครื่องปั่นไฟฟ้าค่ะ สอง นะคะ ก็ผสมน้ำตาลและเกลือป่นในเนื้อลูกพลับคนให้ทั่ว แล้วก็ยกกวนบนไฟกลางนะคะ แล้วก็เติมเจลโล่จนคนกวนจนค่อนข้างแห้งนะคะ ก็คือสำหรับใครที่แบบชอบดูแลสุขภาพก็สามารถใช้น้ำผึ้งแทนน้ำตาลได้ค่ะ ค่ะ สาม นะคะ บรรจุลงในขวดปากกว้างที่ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ต้องต้มฆ่าเชื้อแล้วด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะนำไปบรรจุในบรรจุภัณฑ์ที่มีรูปร่างคล้ายกับหลอดยาสีฟันเพื่อพกพาแล้วก็สะดวกต่อการใช้นะคะ หรือว่าอีกแนวทางหนึ่งก็คืออาจจะไปใส่ในถุงให้คล้ายๆเหมือนเวลาซอสถุงเล็กๆนะคะ ค่ะหลังจากนั้นก็คือข้อสี่ก็คือมันจะเหลือเปลือกของลูกพลับใช่ไหมคะเราก็จะนำเปลือกของลูกพลับนะคะไปทำเป็นน้ำส้มสายชูค่ะ ค่ะหลักการที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์นะคะคือการทำแยมของเราเราจะใช้ความร้อนในการแปรรูปนะคะก็คือจะทำให้ อาหารหรือว่าแยมของเราสุกขึ้นมาค่ะก็คือปลอดภัยจากจุลินทรีย์นะคะแล้วก็ ซึ่งส่วนมากแล้วเราจะใช้อุณหภูมิสูงค่ะแล้วก็เพื่อจะทำลายจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคแล้วก็อาหารเน่าเสียค่ะ ค่ะส่วนข้อสองคือการเติมเจลโล่ค่ะซึ่งเจลโล่เป็นเส้นใยที่ไม่ละลายน้ำค่ะซึ่งได้จากพืชจะช่วยให้เจลของเราค่ะอยู่ตัวค่ะ ค่ะสามนะคะวิธีการให้มีสินค้าตลอดทั้งปีตลอดทั้งปีค่ะก็คือ จะใช้จะใช้การรับซื้อจากเกษตรกรนะคะมาแช่แข็งไว้ค่ะเพื่อให้ ผลผลิตเพื่อให้ลูกพลับนะคะอยู่ได้นานเพื่อจะใช้ได้ตลอดทั้งปีค่ะเมื่อ ถ้าเมื่อเราต้องการเราก็จะค่อยๆทยอยออกมาแล้วก็จะผลิตตามที่ท้องตลาดต้องการค่ะ ค่ะสำหรับบรรจุภัณฑ์ก็คือเราจะบรรจุ ไว้ใน บรรจุภัณฑ์ที่คล้ายหลอดยาสีฟันค่ะเพื่อความสะดวกในการพกพาค่ะแล้วก็การใช้รับประทานค่ะ ค่ะอีกทั้งที่ปากของหลอดนะคะคือมันจะเล็กค่ะมันจะสามารถช่วยลดผิวสัมผัสระหว่างเนื้อแยมลูกพลับกับจุลินทรีย์ในอากาศค่ะจึงสามารถเก็บไว้ได้นานค่ะ ค่ะการหมักดองนะคะก็คือ การหมักดองคือเราจะใช้กระบวนการที่อาศัยจุลินทรีย์ทางปฏิกิริยาให้เกิดเป็น กรดน้ำส้มหรือว่ากรดแลคติกค่ะ ค่ะก็คือวิธีการ รับประทานก็คือเราจะเปิดจุกนะคะแล้วก็เราก็จะบีบใส่บนแผ่นขนมปังค่ะ แล้วก็รับประทานได้ค่ะแล้วก็ในปัจจุบันนี้ก็ผู้คนก็รีบเร่งนะคะก็สามารถพกพาได้สะดวกแล้วก็ ก็เราสามารถบีบได้ค่ะเราไม่จำเป็นต้องไปเอาช้อนตักมาไว้บนขนมปังเนี่ยค่ะ ค่ะพวกหนูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ครับก็ใช้เวลาไปประมาณห้านาทีครึ่งเนาะ นะครับก็ไม่เป็นไรลูกอ่าขอเรียนเชิญท่านกรรมการให้ข้อคิดเห็นเลยครับ อาจารย์แนนเริ่มต้นที่อาจารย์แนนเลยกันเนาะเพื่อเปลี่ยนกันบ้าง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า จริงๆแล้วอาจารย์ก็ชอบทานพับลูกพลับอันนี้แบบนี้นะคะ แต่คราวนี้ที่อยากแนะนำก็คือ อันแรกคือเรื่องของวัตถุดิบเนาะที่เคยบอกตรงนั้นไปว่าธรรมชาติของลูกพลับมันไม่ค่อยเหมือนผลไม้อย่างอื่นใช่ไหมคะ มันบางทีมันก็มีฝาดเฝื่อนเนาะ
ค่ะ
เออ ซึ่งมันอาจจะมีปัญหากับตัวผลิตภัณฑ์แยมนะคะงั้นเวลาหนูจะทำอะไรจะต้องศึกษาตั้งแต่วัตถุดิบนะคะ แล้วก็ตัว product อย่างเงี้ย ตัว product อันเนี้ยเป็นแยมนะคะ เราต้องค้นคว้าหน่อยว่าปกติคุณสมบัติของแยมมันจะต้องมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะนะคะอย่างเช่นเนี้ยแยมเขาก็จะมีความเป็นกรดด่างเนาะ พี เอช ต่ำอยู่ระดับหนึ่ง ซึ่งเราไม่ได้พูดถึงเลย เพราะว่าการที่แยมจะเซตตัวมันต้อง พี เอช ต่ำ สามจุดห้า อย่างเงี้ย สมมุตินะคะ สามจุดสอง อะไรพวกเนี้ย แล้วก็เขาเรียกว่าของแข็งที่ละลายน้ำได้จะต้องสูงประมาณ หกสิบ กว่าบิตอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นธรรมชาติของแต่ละผลิตภัณฑ์ อันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ศึกษาลึกซึ้งนะคะ แต่ละอย่างเขาก็มีคุณสมบัติแตกต่างกันเนาะ งั้นอาจารย์ก็ฝากอันนี้ไว้นะคะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับก็สำหรับพี่เองนะครับผมคอมเมนต์ในส่วนของอ่าพี่ยังมีคำถามในส่วนของอ่าบรรจุภัณฑ์เรานะครับฟังก์ชันในการใช้งานว่าแยมเนี่ยเท่าที่เรานึกกันออกเนี่ยก็จะเนื้อมันก็จะเซ็ตตัวแล้วมันก็จะแบบว่าเป็นค่อนข้างออกไปทางอ่าของแข็งเล็กน้อยเพราะเพราะฉะนั้นพี่เลยไม่แน่ใจว่าเมื่อมันไปอยู่ในหลอดแล้วเนี่ยเวลาเราบีบออกมาเนี่ยมันจะออกมาได้หมดหรือหรือหรือออกมาได้ง่ายไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากเป็นเป็นคำถามไว้ครับว่าว่าเวลาเราออกแบบบรรจุภัณฑ์นี้ฟังก์ชันในการใช้งานอะไรอย่างนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญอะไรอย่างนี้ครับที่สวยงามหรือว่าเป็นอะไรไอเดียที่แปลกใหม่แต่ถ้ามันใช้งานแล้วไม่สะดวกนี่มันก็จะตอบโจทย์ผู้บริโภคไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับฝากไว้แล้วก็ไอเดียอีกอย่างหนึ่งที่ที่ต้องขอชมก็คือในส่วนของการอ่าเราเราเอามีไอเดียที่จะนำเอาของเหลือก็คือเปลือกเปลือกของลูกพลับมาทำมาต่อยอดเป็นเป็น product อื่นอะไรเงี้ยครับนี่ก็เป็นไอเดียที่ดีอะไรเงี้ยเพราะอย่างอย่างตัวของของโรงงานพี่เองเนี่ยพอดีทำน้ำผึ้งเนาะก็เวลาเรามีของเหลือจากน้ำผึ้งเนี่ยเวลาเราล้างถังล้างอะไรมันก็จะมีน้ำที่ที่ที่ต้องชะล้างเอาน้ำผึ้งออกเนี่ยซึ่งซึ่งทางโรงงานพี่เองก็นำเอาตัวน้ำเนี่ยซึ่งมันน่าจะเป็นของเสียไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเราพลิกกลับมาทำต่อยอดเอาก็เอามาหมักเป็นน้ำส้มสายชูได้นี่ก็เป็นไอเดียที่ดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆตั้งใจจะขอชมก่อนเหมือนเมื่อกี้ที่ใช้ by product ของผลิตภัณฑ์เนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์ได้ ซึ่งโลกเราปัจจุบันเนี่ย จะเน้นการที่ว่าให้มีของเสียที่ทิ้งน้อยที่สุด จริงๆมันก็เป็นการช่วยลดโลกร้อนด้วยนะคะ ก็คือข้อดีคือรู้จักเอา by-product ไว้ใช้นะคะ ส่วนในแง่ของในแง่วิชาการพี่ไม่แน่ใจนะ ลูกพลับเป็นพวกผลไม้เนี่ยเราไปแช่แข็งแล้วมัน มันจะไม่ช้ำเหรอมันจะทิชชูมันจะไม่แตกเลยอันนี้พี่ไม่มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เหมือนอย่างที่อาจารย์ว่าเวลาน้องจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยน้องต้องมีความรู้ตรงนั้นจริงๆ ต้องเข้าไปศึกษาจริงๆว่ามีความเป็นไปได้ไหมนะคะเรื่องบรรจุภัณฑ์อะไรอีกบางทีเราอาจจะให้แตกต่างก็ได้เราคิดว่ามันเนี่ยมันสะดวกใช้จริงอ่ะเหมือนกับเป็นหลอดยาสีฟันอะไรเงี้ยมันสะดวกใช้จริงอ่ะปกติแยมเนี่ยเอ่อเนื้อของเขาอ่ะ the figure เขาจะแข็งใช่ไหมคะอ่ะเราก็บอกว่าเราจะใส่สูตรอะไรใช้แง่วิทยาศาสตร์เข้าไปว่าอ่ะให้มัน มันไม่หนืดนะไม่แข็งนะให้มันเหลวกว่าเดิมเนี่ยแล้วเอามาใช้แล้วจะได้สะดวกค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผมมีคอมเมนต์เป็นทางวิทยาศาสตร์นิดหนึ่งนะฮะเอาอันแรกก่อนคือน้ำส้มสายชูนะฮะ ปัญหาของน้ำส้มสายชูในการที่ไปใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมาทำเนี่ยต้องระวังเรื่องคุณภาพ เพราะมีคนเคยลองทำเอาข้าวข้าวข้าวม่วงเนี่ยไปทำ มันไม่เปรี้ยว มันต้องผสมอย่างอื่นเข้ามาอีกนะเพราะฉะนั้นการที่เราคิดว่าจะเอาวัตถุอย่างเดียวไปทำเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่ มันจะต้องเพิ่มเพราะฉะนั้นอย่างที่พูดคือต้องศึกษานิดหนึ่งนะแต่การความคิดที่ไปใช้น้ำเอาเอาเอาของที่เหลือไปใช้เนี่ยมันดี มีอันหนึ่งที่เป็นไปใช้ได้ก็คือว่าถ้าเกิดสมมติมีเยอะเนี่ยทำชีวมวล มันจะได้เป็นไฟฟ้าหรือเป็นแก๊สอะไรขึ้นมาก็จะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งนะ ในแง่ของของเอ่อพลับเนี่ย ปัญหาของมันคือเรื่องความฝาด คุณจะต้องเก็บในระยะเวลาหนึ่งมันจะหวานนะคราวนี้ถ้าเกิดเอามาแช่แข็งขึ้นมาปั๊บเนี่ย มันเป็นระยะเดียวกันหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ระยะเดียวกันถ้าเกิดทอออกมาคือหมายความมันมันคลายตัวเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยคุณต้องเก็บต่ออยู่หรือเปล่า ตอนนั้นเนื้อเยื่อมันเปลี่ยนละ มันจะเละขึ้นมานะซึ่งคุณภาพมันจะเปลี่ยนแปลงไป ถ้าคิดในเรื่องแบบนี้คือต้องต้องแบบต้องทำวิจัยนิดหนึ่งกันแล้วกันนะ สุดท้ายเรื่องการทำเป็นหลอด ญี่ปุ่นได้ทำไอ้ เป็นหลอดยาสีฟันเนี่ยแต่เป็นนมสดเอ้ยเป็นเป็นนมข้น คราวนี้คุณภาพของนมข้นของเขาถ้ามันแข็งเนี่ยมันบีบยาก เพราะฉะนั้นเขาทำเป็นเหลว พอเหลวปุ๊บคือมันไม่ค่อยหวาน ผมซื้อมาแต่กินแล้วแบบเก็บไว้ก่อนดีกว่า ผมซื้อนมกระป๋องกินดีกว่า เพราะฉะนั้นมันจะมันจะเกี่ยวข้องกับไอ้ผลิตภัณฑ์หรือเกี่ยวข้องกับ ไอ้ไอ้สิ่งที่จะไปเปลี่ยนแปลงรูปค่อนข้างเยอะนะปัจจัยจะมีเยอะ เพราะในการทำตรงนี้คืออย่างที่อาจารย์พูดนะต้องศึกษามากพอสมควรเพราะมันจะเป็นรูปผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็ยังไม่มีเกิดขึ้นมาก่อนแค่นั้นเองโอเคนะครับ
ขอบคุณครับสำหรับคู่เดียวนะลูกครูครูครูชอบอันอันที่หนูพยายามที่จะชี้ให้เห็นเอ่อ การนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาใช้นะครับ ที่เป็นข้อๆเพียงแต่ว่าอาจจะต้องไปตรวจสอบว่าที่เราเอามานำเสนอเนี่ยมันถูกต้องหรือยังนะแต่ว่าแนวคิดของหนูในการที่พยายามจะดึงเอามาให้เห็นว่ามันมีส่วนไหนของความรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเอามานำเสนอให้เรารับทราบนะครับ แต่สิ่งที่จะให้ความเห็นเพิ่มเติมก็คือการพูดลำดับเลขที่ต่างๆนะอันนี้ทุกโรงเรียนนะครับ ถ้าเวลาเราจำกัดด้วยบังเอิญหนูใช้เวลาไปเร็วมากก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเรามีเวลาจำกัดไม่ต้องไปบอกหนึ่งนะครับเขียงสองมีดสามอะไรต่อมีอะไรนะครับ เพราะว่าคำว่าหนึ่งสองสามนั่นก็กินเวลาไปแล้วนะครับ ก็พูดชื่อไปเลยต่อไปเลย หรือตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือสไลด์ขึ้นภาพไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะพูดชื่อภาพไปตามนั้นเลยไม่ต้องมาหนึ่งสองสามก็จะช่วยให้คนเห็นด้วยว่าอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยเป็นอะไรนะครับ ผมเอาภาพอุปกรณ์มาใส่แทนก็ได้นะครับ อันนี้ก็ข้อคิดเห็นเพิ่มเติมเนาะนะครับ ก็ อื่นๆก็ได้รับฟังจาก กรรมการทั้งสี่ท่านไปแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ